ศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสิมา วณิชภักดีเดชานะคะ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาตจวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ในวันนี้ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เกียรติรับรางวัล Knowledge Gem of SculpSure นะคะ ซึ่ง SculpSure เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยี 1060 nanometer diode laser ที่ใช้สำหรับสลายไขมันนะคะ แล้วก็มีคนไข้ที่ได้ทำการสลายไขมันด้วยเครื่องมือนี้แล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ชอบผลของมันเป็นอย่างมากค่ะ ข้อดีของการสลายไขมันด้วยเครื่อง SculpSure เนี่ยนะคะก็คือว่าเราสามารถที่จะดีไซน์ การสลายไขมันให้เข้ากับรูปร่างของคนไข้ โดยไม่มีข้อจำกัดว่าจะต้องมีปริมาณไขมันเยอะ หรือจะต้องมีความหย่อนหรือความย้วยของผิวหนัง ในการที่จะใช้ในการสลายไขมันเหมือนกับเครื่องมืออื่น ๆ ที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเซลล์ไขมันหรือลดจำนวนเซลล์ไขมันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเครื่องกลุ่มนี้เนี่ยก็จะทำการรักษาได้กับทั้งคนที่มีรูปร่างเล็ก ๆ มีไขมันน้อยๆ ที่จะกำจัดน้อยๆ หรือแม้แต่ไขมันบริเวณเล็ก ๆ ยกตัวอย่างเช่น ต้นขาหรือว่าหัวเข่าตรงด้านในนะคะ หรือแม้แต่เหนียงนะคะ ก็จะทำการรักษาได้อย่างประสบความสำเร็จ ไปจนถึงคนที่มีรูปร่างใหญ่นะคะ ที่ต้องการการกระชับสัดส่วนโดยรอบตัวค่ะ สำหรับตัวหมอเองนะคะ หมอเชื่อว่าในการรักษารูปร่างอ่ะมันไม่มีวิธีใดวิธีหนึ่งหรอกค่ะที่เป็นวิธีเดียวแล้วจะประสบความสำเร็จทั้งหมด ถึงแม้ว่าเราจะใช้เทคโนโลยี SculpSure แล้วเนี่ยเราก็ยังจะต้องคุยกับคนไข้ในเรื่องการควบคุมอาหาร การพยายามทำให้น้ำหนักคงที่นะคะ เพราะว่าจะทำให้คนไข้ได้รับผลดีมากยิ่งขึ้นไป อีกทั้งในบางกรณีอาจจะต้องเรียกว่ามีการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีหลาย ๆ ชนิด ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีการใช้ทั้งเลเซอร์ แล้วก็อาจจะต้องใช้ทั้งคลื่นความถี่วิทยุ ในการที่จะเรียกว่า tailor made protocol นะคะ หรือแม้แต่บางครั้งอาจจะต้องใช้เครื่องที่มีการกระตุ้นกล้ามเนื้อ เพื่อทำให้คนไข้เนี่ยได้รูปร่างอย่างที่อยากได้ดีที่สุดค่ะ